สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับปาล์มรู้สึกว่าหลังจากที่ปาล์มไปงาน Coffee Fest แล้วครับปาล์มถ่ายคลิปวิดีโอไว้นิดหน่อย ถ้ามันจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของปาล์มแล้วก็วางกองไว้อย่างนั้น แล้วก็ปาล์มก็ดูไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็อาจจะไม่มีประโยชน์เนาะพยายามที่จะเอาคลิปวิดีโอพวกนั้นที่มันใช้ได้พอประมาณเนาะเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็กดไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งไฮไลท์เหล่านี้นะครับ มีคุณเจจาก J Coffee นะ Mother Roaster ที่ไปงาน Coffee Fest นะครับ ผู้คนที่เป็นตัวละครลับในการดริปกาแฟต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มี cold brew ที่บางชอบมากๆด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอะไรก็คลิกดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ไปดูกันคลิปสั้นอันแรกครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเจเอาเครื่องบดยี่ห้อเดียวกับแฟลร์เนาะคุณเจไฮไลท์มาว่าเครื่องบดเนี่ยครับเหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆ แล้วก็ผู้ชายก็น่าจะชอบเพราะว่าปาล์มเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบมากๆว่าหมุนและนุ่มมือมากเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้เอาเลน
Grinder grinder royal
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทียี่สิบกรัมเหรอ
ใช่
อ๋อ
แค่ปกติคินูประมาณสี่สิบห้าวินาที
อ่าฮะ
เอ่อ K plus สี่สิบห้าประมาณนั้นประมาณหนึ่งนาทียี่สิบ
อ่าฮะ
ยี่ Pro ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบ เขาประมาณหนึ่งนาทีครับ
อ๋อ
เออนี่ใช้ปกติผู้หญิงผู้หญิงจับ handling and นุ่ม
อือฮึ
ผู้หญิงใช้ดี ถ้าห้องบนห้องบนเอ่อเขา rounding นี่ตัวนี้ ติ๊กด้วยกันแล้ว
อ่าฮะ
จับ ถ้าจับด้วยกัน เต็ม
อืม
ใช่ผมทำใช้นานแล้วคือทุกทุกลูกค้าไม่เหมือนกันผมใช้นานแล้วไม่เหนื่อย นี่ประมาณสองบาทใช่ไหม
อืม
Pressure gauge บอกอยู่
ใช่ประมาณสองบาทยุคก่อน
ถัดมาก็จะเป็น Moka Pot เนาะในส่วนของ Moka Pot เบลติเขาก็ไปตั้งบูธไว้ให้ด้วย แต่ว่าคลิปก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าลดราคาหนักมากไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับมีร้านกาแฟ Moka Pot ที่เพื่อนๆคิดว่าแบบเจ๋งมากอะ่ะ เพื่อนๆรบกวนคอมเมนต์ให้ปาล์มนิดนึงแนะนำปาล์มนิดนึงปาล์มอยากไปลองเหมือนกันว่า Moka Pot ที่แบบอร่อยมากๆคืออะไรปาล์มก็มีร้านนึงเหมือนกันเป็น cold brew ที่จะแนะนำเพื่อนๆในใจเนี่ยปกติปาล์มก็ดื่ม cold brew ไประดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่มีร้านไหนเลยที่ทำให้ปาล์มรู้สึก โอเคชอบมันมากๆนะครับแต่ก็มีร้านนี้แหละ Pour Overlap นะครับที่แบบให้รสชาติของ cold brew คนที่ไม่ชอบเปรี้ยวและชอบกลิ่นแบบหอมๆของกาแฟเนี่ยต้องชอบมากๆแน่ๆนะครับ
พ่นสีดำกับสีเงินมันต่างกันยังไง
พ่นสีดำจะเป็นรุ่นของบิก้าครับ สีเงินจะเป็นรุ่น Express
แล้วมันต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกันที่ความเข้มข้นแล้วก็ ปริมาณกาแฟที่ได้ครับ ตัวบิก้าจะให้ความครีมมาก จะเป็นเอส
อ๋อเหรอครับ ต้นต้นกระมวลวัดป่ะครับ อ๋อเหรอครับ เดี๋ยวเขามาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาครับพอดี
ค่ะทำจากเครื่องนี้แล้วก็มาผสมกับน้ำส้มยูซุอีกทีหนึ่ง ได้ค่ะ ใช่ค่ะผสมเป็นเป็นกาแฟ
ถัดมาดาราก็จะไปกันเยอะเลยนะหนึ่งคนในนั้นนะครับ จริงๆมีพี่ว่านมีดาราเต็มไปหมดเลย แต่ว่าหนึ่งคนคนนั้นนะครับ ก็คือบรูโน่สาวบราซิล ที่ปามคิดว่าเพื่อนๆ ที่ดื่มกาแฟและทำกาแฟยังไงก็ต้องรู้จักเขาแน่ๆเลย
ใช่เหมือนอาหารเหมือนเรากินอาหารนี่แหละ
อ่าไปร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้านไปร้านเดียวกัน คนปรุงไม่เหมือนกันอ่าชอบกินแตกต่างกันนะฮะ โอเคน่าจะเคยมั้งไม่มั่นใจตัวนี้ What's anaerobic process
คือที่ถามไม่ใช่อะไรนะโบน่าเนี่ยกินกาแฟเยอะมาก
ครับ
มีของใหม่ออกบอกว่าให้ต้องเอาไปให้
อ่า
ไม่ได้ให้โปรโมทนะให้กินเฉย
อีกคนหนึ่งนะครับที่เราจะไม่รู้จักไม่ได้เลยสำหรับสายกาแฟนะครับ ก็คือ Mother Roaster นะครับ ซึ่งเขาก็ไปงานนี้ด้วยเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้หิ้วร็อกมานะ
คุณแม่หมดแรงแล้ว
วันนี้ไม่ไม่มาโชว์ล็อกเหรอครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
จริงๆแล้วนะครับในงานเนี่ยมีแบบความคิดว่าเป็นงานรวมคนแบบหน้าตาแบบดีๆ สวยๆ น่ารักน่ารักเพียบเลยนะ รวมถึงบาริสต้านะครับจากบูธลินเนาะเป็นพวกไซรัปเนาะก็เขามาสอนชงม็อกเทลด้วยนะครับปามก็เก็บคลิปมาให้นะครับเขาเป็นบาริสต้าที่ชนะเลิศการประกวดลิน Signature Drink นะครับก็คือคนนี้แหละ นี่ตัวจริงเขาน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความแบบเสน่ห์มีความแบบ เพื่อนๆต้องชอบอะ <laughs> รู้แค่นี้แล้วกัน
ใส่ตัวไซรัป tobacco fruit นะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ใส่ใบบีชลงไป แล้วก็เติมน้ำแข็ง จากนั้นใส่ผง cinnamon ไปสองหยด ก็ไข่ แล้วก็เทใส่แก้ว นะคะ
และในงานนะครับไม่ใช่มีแค่เพียง คนที่มีชื่อเสียงหรือคนดังเท่านั้นเนาะ ก็ยังมีคนที่มี skill แบบจัดจ้านแบบ drip เก่ง drip เก่งมากๆ การ drip นี้การน้ำเขาแบบเป็นเส้นตรงเด้วจนแบบเอ้ย มันเป็นท่อพลาสติกหรือเปล่าเนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณพี่คนหนึ่งมากนะครับ ที่ดริปกาแฟให้กิน จริงๆบัมดื่มแล้วบัมรู้สึกว่า โอ้มันอร่อยมากเลยอะครับ แล้วก็อยากเอามันกลับบ้านมากๆเลย บัมก็เลยไปถามเขานะครับว่า พี่ครับเมล็ดกาแฟเนี่ยเท่าไหร่ครับ เหมือนแบบในใจก็อยากเอากลับบ้าน แต่ก็แซมแซมถามเฉยๆเนาะ สรุปก็คือเขาบอกว่ากิโลละ ห้าหมื่น บาท ปาล์มนี่ก็หงอยไปเลยว่า โอ้โห ห้าหมื่น เลยเหรอ หลังจากนั้นบัมชิมเทสจากบูธนี้นะครับ แล้วก็ไปบูธอื่นเนี่ย ลิ้นเนี่ยปาล์มทองคำชั่วขณะเลยก็คือดื่มอะไรจากบูธอื่นๆเนี่ยจืดไปหมดเลยครับ ไม่มีความแบบอร่อยเลยอะ จนแบบโอ้โหต้องผ่านไป สี่ห้า บูธถึงจะแบบ เทิร์นตัวกลับมาเป็นแบบลิ้นคนปกติได้นะครับ
เชียงใหม่เชียงรายครับ ไอ้พวกลำปงลำปางนี่ปลูกกาแฟดีได้หรอ
ดี ดี Mm, not sure. I get it almost out of ถ้าเราดมกลิ่นในเนี้ยมันยังมีหอมนิดนึงแสดงว่ามัน
ครับ อันนี้ก็คือคลิปรวมทั้งหมดนะครับ ที่ปาล์มไป อัดมาจริงๆอัดเยอะกว่านี้ แต่ว่าเหมือนแบบจะใช้ไม่ได้เลย แต่ก็พยายามคัดมาที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องมันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวของกาแฟครับ บ๊ายบาย